พี่เป็นหนุ่มเมืองก่อสุพรรณ เที่ยวละหนดนดัน
โอ้ยแม่
มาแสนไกล
ชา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 
มาแสนไกล มาเจอสาวสวย เหมาะสม สวยจริงนะแม่เอวกลม
โอ้ยแม่
จริงให้ตาย
ชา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 
จริงให้ตายที่เป็น คนซื่อถือรักแท้ อยู่กับพ่อกับแม่
โอ้ยแม่
เจ้าเชื่อไหม
ชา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 
เจ้าเชื่อไหม พี่ยังเป็นโสดโสดก็ยังโสด พี่จะสร้างอนาค
โอ้ยแม่
ต ให้สดใส
ชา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 
ให้สดใส รูปร่างสกุลหุ่นก็ยังเท่ จึงมาเล่น ลิเก
โอ้ยแม่
หาเลี้ยงกาย
ชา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 
หาเลี้ยงกายมารักกับพี่แม่เอ๋ยไม่มีลำบากมารักกับบูมยอดรัก แล้วสบาย เอชา เอชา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 หน่อยแม่
ราชันหลีกทางฉันไปซะ
พี่นี้ไม่อายถ้าใครจะมอง เดี๋ยวจะเอาน้องทำเมียง ขอไก่เกีย ร้องกัน
อะไรมาทางนู้นแล้วเว้ย
อย่าทำเป็นเมินหน้าอุ้ย เห็นได้มาแล้วเป้าแล้วหมันเที่ยวแล้วเลย
จะไม่มุไม่มุ้ยได้ยังไงแล้วแปะซ้ายแปะขวา
ถึงตาเรามั่งแล้วล่ะ
เอาได้โอกาส
เห็นพระเอกนานแล้วอยากจะบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อน
เฮ้ยเต็ม
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ที่เลยตามแล้ว ได้โอกาสได้โอกาสจ้วงไว้ก่อน
พี่นี้ไม่อายถ้าใครจะมอง เดี๋ยวจะเอาน้องทำเมียง
อย่าทำแบบนี้นะ
ขอไก่เกีย ร้องกัน อย่าทำเป็นเมินหน้าอุ้ย อย่าแสงงอนค้อนคม จงหยุดอารมณ์โกรธแค้น
ออกไปนะ
แล้วหาทางนั่งแทน เข้าจับแขนนั่งคุย
มือไวจริงๆ
ต้องเอาจมูก
โอ้ย ไทยนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
เนี่ยเล่นง่ายเหลือเกิน
ตายแล้ว
นี่ตกลงว่าผมสูงหรือเขาเตี้ยเลยฮะ
อ้าวไม่รู้ดูกันเลย
ไม่ต้องขย่งเลยค่ะ
ปากดี
พอดีเลยพอดีเลยอ่ะเป๊ะเลยอ่ะ
ต้องเอาจมูกเป็นสื่อ แล้วค่อยเอามือสอดแทรก
เออ ใช้ได้
ต้องเอารถจูบพี่เข้าไปแจกให้แก้มน้องแดงหลุดลุย
ต้องอย่างนั้น
อย่านะ
พี่ นี้จะผิดหรือถูกขอเอาจมูกเข้ารุย
นี่ จัดการเลย
มึงดักไว้เลย
เออ
แน่ ดักไว้อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ต้องห่วง
เต็มมือมึงเลย
เดี๋ยวแบ่งกันแบ่งกัน
โอ้ผู้เอ๋ยผู้ชาย มาใช้ อุบายช่อชน จะเอาจมูกเข้ามาชน พี่อยากเป็นคนช่วยช่วย พอใต้ฝุ่นรุนแรง พี่อย่ามาแกล้งลุยแหลก
เพราะเกาะสมุยของน้องมันแตกต้องรุยให้แหลกเป็นปุ๋ย
โธ่เอ๋ยพอลมพายุ นี่พี่เลิกดุหรือยัง
ทำไมถึงจุดไม่หยุดยั้ง จะจูบให้พัง ยับยุย จะขอบุก ไปทุกทุกจุด
หัวใจแทบหลุด กระจุย
เสร็จชื่อแม่น้องเลย เฮ้ยไม่ได้หรอก
ไม่ต้องหลุด
ดักไว้
เฉยๆไว้
ไม่ยอมดักไว้
มันไม่เป็นหรอก เออแบ่งกัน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  แบ่งกันดูวะ แบ่งกันแบ่งกันเถอะ
โอ้ เฮ้
เฮ้ย เออ
พี่วันมาลงลิเกด้วยนะครับ
ไหนได้เฮ้ยเฮ้ยขวาไม่ทัน
เฮ้ยไอ้ตารับไอ้ตา
โอ้ไอ้โง่เอ้ยไปแล้วเว้ย